ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอบ sale ตั้มนะครับผม sale ตั้มมาแนะนำตัว Isuzu d-max นะครับผมเครื่อง 1.9 รถยนต์หัวเดียว รถยนต์ปี 2018 นะครับผมคุณลูกค้า คันนี้ sale ตั้มเปิดอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 100,000ถ้วนนะครับผมคุณลูกค้า sale ตั้มดูรถให้แล้วรถสวยนะครับผมคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยคันนี้นะครับ มองหารถยนต์หัวเดียวประกอบธุรกิจอยู่ครับผมอยากแนะนำนะครับ กับตัว Isuzu d-max เครื่อง 1.9 ปี 2018 นะครับ sale ตั้มเปิดราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับผมคันนี้ sale ตั้มดูรถให้แล้วครับ รถสวยนะครับ สนใจยังไงเข้ามาดูเข้ามาสอบถามกับ sale ตั้มได้ก่อนนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ